ผมไงก็ขอยุตินะครับ การใช้เสียงตรงนี้ สักหน่อยนะครับ ก็เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับ ได้โอ้ยทุกท่านนะครับ ผมขอบคุณท่านผู้มีเกียรติท่าน
ท่านประธานครับเหยียบต้นไม้นะครับ
คณะกรรมการนะครับ เมื่อวานนี้ก็โอ้โหไปหับลูกบ่ท่านลูกให้พ่อแม่เอ้ยลูกนี่บ่ธรรมดาเด้อ
ยางก็มันได้ทุกปีเดียวครับอย่างนั้นมันต้อง2 ปี
บ้านของยางโกโกมินนะครับ
แต่มันเพลี้ยแป้งเริ่มลงแล้วเนี่ย
ไม่ครับตัวนี้มันรากมันได้
ท่านกำนันบอกว่ามันยังไม่ออกลูก เนื่องจากว่ามันไม่ดอ
เอาน้ำ อันนี้ก็คือเป็นการบ่มดิน
มันจะเป็นผมดินเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้พวกนี้ด้วยครับ ก็คือไม่ปล่อยให้ดินเปล่าเปลือยครับ อันนี้ก็จะบังแดดได้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับก็ความชุ่มชื้นก็จะอยู่ตรงรากของต้นยางของต้นโกโก้ได้ครับ มันปลูกต้องปลูกในทางทิศตะวันตกครับเพราะว่าทิศตะวันตกนี่ฝนไม่
แต่ทำยังไงว่าเราจะไม่ฉีดยาโกโก้มันเป็นเพลี้ยแบบเนี้ยอะ มีวิธีกำจัดยังไงคะ
ท่านกำลัง
นะครับ
ทำยังไงเราจะไม่ต้องฉีดพวกสารเคมีไง
เอาด้วย
นี่ต้องถามคนทำ
แสดงว่าคนทำนี่เป็นแม่บ้าน มันมีเตาถ่านข้างล่าง
เอาแล้วเตาถ่านอยู่ตรงไหนคะฐานเตาถ่านของเรามีใช่ไหมคะอ๋อเรามีฐาน ฐานคนเอาถ่านอยู่เนาะ
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล ท่านอยากให้เรามี ชีวิตที่เป็นสุข ทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจ และกาย ท่านลำบากเพื่อทำให้พวกเราสบาย เป็นหลักคอยเตือนใจ ให้เราทำความดี ท่านไม่เคยหยุด